เรียบง่ายแต่อบอุ่นก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นซะแบบนี้ไงครับถึงมัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทั้งประเทศก็เรียกได้ว่าเป็นคนบ้านๆแบบนี้ต่อเนื่องมาตลอดจริงๆก็ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ใจพ่อแม่ เอฟ ซี ไปเต็มๆเลยแหละครับ
ป๊าดซุปตาร์แหม กับข้าวเต็มบ้านบ่กินกินตำบักหุ่งกับขนมเส้น กินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง
นั่งกินอยู่หม้องนี้ล่ะซั้น
กินกับแม่ฮักอุทัยอร่อยดี
เผ็ดจังเลย แล้วก็อร่อย เอา
บาดวัยรุ่น มาเบิ่งรถแห่แหมปาด
นานๆทีจะมาเจอกันแม่หนูทั้งหาแม่แม่ไม่มาเลย
อืม <laughs> แม่ไม่มาเลย
อย่าร้องสิอย่าร้อง อย่าร้องสิ
พูดอะพูดทั้งหลัง
อย่าร้องสิอย่าร้องสิ
ดูไลฟ์สดอยู่เหรอแม่แม่ต้องดูไลฟ์สด
แม่ยิ้มหวานหน่อยหวาน
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับว่าด้วยเรื่องความเรียบง่ายแต่อบอุ่นเนี่ยนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดำเนินชีวิตแบบนี้มาต่อเนื่องจริงๆทุกคนไม่เวไม่ว่าอ่าไม่ว่าไม่เว่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวเองรักแม่หน่อยรักพ่อเอกรักพ่อโจรักแม่นุชรักพ่อนนท์รักแม่บีรักพ่อการชัยและพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนกันนั่นแหละครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกความเรียบง่ายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาสะท้อนสู่กันฟังอีกแล้วทุกคนก็หลังจากที่ได้มีโอกาสได้ติดตามข่าวสารเนาะในส่วนของคลิปต่างๆที่เผยแพร่ผ่านทางช่องทางโซเชียลนั่นแหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้อนรับขับสู้ เอฟ ซี เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเดินทางมาจากเหนือใต้ออกตกภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกอะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้อนรับขับสู้ดีมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบสนิทหรือไม่สนิทอะไรประมาณนี้เราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอบอุ้มอ้าแขนรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ตลอดอย่างเช่นเนี่ยแหละครับความเป็นกันเองของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกินข้าวก็กินกลางสนามฟุตบอลแล้วก็มานั่งกินกับพ่อฮักแม่ฮักอย่างอบอุ่นแม่ฮักอุทัยเดินทางมาไกล take care แบบนี้ อย่างแม่ยุ้ยอย่างเงี้ยสนิทกันก็ take care กันแบบนี้สนิทไม่สนิทอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง take care หมดนั่นแหละครับส่งผลทำให้พ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยเกิดความรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นทางหน้างานเองถ้าเกิดว่าเป็นหน้างาน เอฟ ซี แฟนคลับมาขอถ่ายรูปมาขอจับมืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ้าแขนรับเอาตลอดจริงๆ take care แม้จะไม่ได้พูดคุยบ้างแม้จะได้พูดคุยบ้างก็ตามแต่ครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องยอมรับว่าน้อง take care ทุกคนจริงๆแต่ว่าจะครบถ้วนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความใช้ใช้ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับความที่หน้างานวันนั้นเรามีความวุ่นวายมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าน้องต้องรีบต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นน้องก็จะขออนุญาต เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ตลอดแต่ก็อีกเช่นเคยนั่นแหละครับแม้จะขออนุญาตแต่ก็ยังคงเป็นห่วงยังคงอยากจะ take care เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ตลอดจริงๆไม่ใช่แบบขออนุญาตแล้วไปเลยก็จะมีบ้างที่แบบว่าแวะนู่นแวะนี่แวะนั่นอะไรประมาณเนี้ยคลิปนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศหลายๆช็อตเลยตั้งแต่งานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ต้องย้อนไปไกลเอาแค่งานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับวันที่สิบกุมภาพันธ์รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องพรีเมียมมาทำการแสดงเนาะแล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็มาจากหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวก็จะเห็นภาพบรรยากาศนั่งกินส้มตำกันแบบบ้านๆนั่งกินส้มตำกันแบบพื้นบ้านจริงๆซูเปอร์สตาร์ชาวดินจริงๆเนาะหมายถึงว่าเวลาแบบพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาเนี่ยก็ต้องมาต้อนรับขับสู้เวลาว่างเวลาแบบไม่ได้จะรีบร้อนมากอะไรประมาณเนี้ยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันพ่ออาแม่ยุ้ยพ่ออาชิตะนี่ไม่ต้องพูดถึงและเอาจริงๆแล้วก็มองตาก็รู้ใจกันแล้วแหละแล้วก็แม่ฮักอุทัยอย่างที่เรายกตัวอย่างไปแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สูงวัยอะไรประมาณนี้เดินทางมาหน้างานคนแรกก็ต้อนรับขับสู้กันเป็นอย่างดีรวมไปถึงนี่นะครับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ล่ำลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันก็จะได้เห็นน้ำตาแห่งความแบบเอ็นดูแหละเอาปลาบปลื้มแหละอ่ะไม่ได้เจอกันนานพอมาเจอกันแต่พอจะจากกันมันก็จะมีภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานเปิดวงปิดวงไม่ว่าจะเป็นงานบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนเดินทางไปร่วมงานแต่พอจะกลับก็รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอะเหงาใจเปล่าเปลี่ยวหัวใจว่าโอ้เราจะได้จากกันอีกแล้วเหรอแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันอะไรประมาณเนี้ยภาพบรรยากาศแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกขณะจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความรักความเอ็นดูหรือว่าไม่ได้มีความโอบอ้อมอารีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแค่เจอก็แล้วแล้วกันไปนะแต่ว่าพอแบบ มันมีความรักเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจอะทุกคนพอเจอปุ๊บพอได้รู้จักกันแล้วพอได้พูดคุยพอได้สนิทก็จะมีอาการแบบนี้กันตลอดแหละครับนั่นก็เป็นเวลาแบบไปหน้างานกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรแบบนี้ได้พูดคุยได้รู้จักได้ทำความเข้าใจกัน แม้จะไม่ได้พูดคุยกันมาก เพราะว่าต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมี เอฟ ซี เยอะอะไรประมาณนี้แต่พอได้ไปใกล้ชิดแล้วแต่พอแบบจะจากกันแล้วก็รู้สึกแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจว่าอุ้ยเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกนะภาพบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นทุกวันนั่นแหละไม่ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จะเดินทางมาหน้างานหรือว่าจะเดินทางจะไม่เดินทางมาหน้างานพอได้ดูคลิปแล้วก็มีความสุขไปด้วยเวลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้อนรับขับสู้ เอฟ ซี แฟนคลับดีแบบนี้มันถึงเป็นภาพบรรยากาศที่มัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับมาได้จนถึงตลอดระยะเวลาสามปีต้องยอมรับว่ากระแสอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ไม่รู้อะเอฟศิลปินคนไหนเป็นยังไงมายังไงแต่พอแบบดังปุ๊บดังเปี้ยงดังป้างจะมาเทียบชั้นอุ๋งอิ๋งนู่นนี่นั่น เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับชอบ เปรียบเทียบเขาก็จะมาเปรียบเทียบว่าคนนี้ดังกว่าอุ๋งอิ๋งคนนู้นดังกว่าอุ๋งอิ๋งแต่สิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เหมือนใครก็คือนี่แหละครับ Take care เอฟ ซี แฟนคลับครับเป็นเด็กบ้านๆครับแล้วก็มีความแบบอบอ้อมอารีรักสถาบันครอบครัวครอบครัวไล่มาตั้งแต่นู่นเลยอย่างที่นั่นยกตัวอย่างเป็นต้นคลิปนะไล่มาตั้งแต่พ่อเอกแม่หน่อยพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บีแล้วก็ครอบครัวที่เป็นบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้านโฮมฮักบ้านฮักลิงน้อยแล้วก็มังสโลปิงปิงนี่ต้องยอมรับว่าถึงขั้นคลั่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะจริงๆถ้าที่ได้พูดคุยเนี่ยแกมีความหลายๆคนเนี่ยมีความเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากเวลาไปหน้างานก็จะนัดแนะกันว่าจะต้องดูแลลูกสาวยังไงเวลาแบบมีคนเมามาจับมือนู่นนี่นั่นคอยๆอ่าค่อยๆกวาดสายตาดูเพื่อที่จะปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปในตัวด้วยมันก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้แหละหยิบยกมาเล่ามันก็เป็นความอบอุ่นใจหยิบยกมาเล่ามันก็เป็นความแบบเรียบง่ายของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเอาจริงๆมันไม่มีประเด็นอะไรที่มันโดดเด่นไปมากกว่าการที่จะได้เจอกันการที่จะได้แบบมารู้จักกันและการที่จะได้พูดคุยกันแล้วก็การที่ได้จากกันมันเป็นแบบเนี้ยวัฏจักรของชีวิตแต่สิ่งที่มันโดดเด่นก็คือน้องนี่แหละเป็นคนที่บ้านๆแล้วก็ต้อนรับขับสู้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ น่ารักน่าน่าเอ็นดูแล้วก็แบบเป็นธรรมชาติไม่ได้รู้สึกว่าต้องฝืนว่าโอ้ย เอฟ ซี แฟนคลับมาต้องกราบต้องไหว้เหมือนสสถึงขนาดต้องหาเสียงขนาดนั้นแต่ว่ามาแบบง่ายๆหนูว่างหนู take care หนูไม่ว่างไม่เป็นไรเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี ก็น่ารักเข้าใจเวลาแบบอุ๋งอิ๋งมันแพงมีงานอะไรประมาณนี้หรือว่าต้องติดธุระปะปังก็จะต้องแบบเออหนูไปทำเลยลูกหนูทำตรงนี้ก่อนลูกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันมันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้แหละเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ตลอดระยะเวลาสามปีนะมันถึงอยากจะสรุปในคลิปนี้ให้ได้แบบนี้ว่านี่แหละครับเรียบง่ายแต่อบอุ่นหัวใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้อนรับขับสู้ เอฟ ซี แฟนคลับมาตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการหมอลำจนทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเกิดความประทับใจและมัดใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไว้แบบนี้มาจนถึงปัจจุบันถ้าเกิดว่าไม่ได้ชอบไม่รักกันจริงไม่กดไลค์กดแชร์ไม่เข้ามาดูคลิปแบบนี้จริงๆนะทุกคนมันต้องมีการค้นหามันต้องมีการแบบเจาะเจาะจงและที่จะเข้ามาดูอะไรแบบนี้กันจริงๆมันถึงเป็นภาพบรรยากาศที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวนั่นแหละครับ แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นนท์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ